ไป ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีรายการมือใหม่อยากเลี้ยงโคกีฬานะครับผม นี่ครับ มาเดินอีกครั้งครับผม ไอ้ลูกแดง ครับวันนี้ก็ มีการประเมิน กัน บางเล็กน้อยนะครับผม การประเมินวันนี้ ระยะทาง และก็ การ ระแวง จากสิ่งรอบข้าง มาแล้วนะครับผม มีรถจอดอยู่ด้านหน้า การเดินอย่างปกติอยู่ครับ การเดินอย่าง สม่ำเสมอ และว่า ปฏิกิริยา คอยลูกแดงมันเพิ่มมั่ง ตอนนี้ก็ยังเดินอย่างสม่ำเสมอ มีระแวง สายตาจอบ หันแล เห็นคนเดินอยู่ในป่าในสวนปาล์ม ก็มี เจรอ จะรอ มีการเลีกไป มีการเลีก ไป มีการเลีก ไป เดินไป แต่ว่าการดื้อไม่ดื้อ ต่อได้นะครับผมวันนี้ ไป เดินไปเดินไปกัน มากลับเข้าเส้นทาง นี่นะ มีการเจเลี้ยว แหล่ลัง แหล่กังเล็กน้อย การประเมินภาพโดยรวม จากรอย เอาเกต10พอ เต็ม10ให้แก่5พอหดนี้ ให้แก่5ถือว่า กลับมาเริ่มต้น ได้ดี ก็ยังมีคะแนนให้อยู่ กลับมาเข้า สภาวะปกติ มี เอียง ขวาเล็กน้อย หู มีกระดิกฟัง อยู่บาง ไป ถ้าปกตินี่คือหูก็จะไปด้านหน้า ข้างขวายังมีเอียง หูเอียงฟัง สิ่งรอบข้าง ไป เรียกว่าถ้าปกตินี่หูจะ ไป ด้าน หน้าอะไรมันนั่นแหละตั้งตรงกลาง ด้านขวายังมีเอียง ฟัง เสียง จากสิ่งแวดล้อมอยู่บ้าง ด้านซ้ายมีกระดิกฟัง ผู้เลี้ยงอยู่บ้าง ไป หลักการประเมินของร่างกาย เอ็นเริ่มแตก เอ็นเริ่มแตก เอ็นกลางพุงเริ่มแตกเอ็น ด้านซ้าย ของสะโพกเริ่มแตก เอ็น ด้านขวา ด้านซ้ายที่มองเห็นนะ เริ่มแตกเริ่มขึ้น นะครับผมเอ็นใบหู เริ่มแตก สภาพ ด้านจิตใจโดยรวม การเตรียมหาอะไรกัน ยังมี ระแวง แต่การเดินอย่างสม่ำเสมอ ให้ไป7เลยวันนี้ พอใจเป็นอย่างมาก ตามไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ <laughs> ไว้จากไหนวะ ไหนวะคือไม่ใช่ผู้เลี้ยง เนี่ยตวน ในการออกกำลังกายเราต้องมีการประเมิน ทุกครั้งนะครับผม ในการประเมินเบื้องต้น ประเมินจากการออกกำลังกายนะครับผม การประเมิน การเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับผม เพราะว่า เราเองก็ไม่ โกเราก็ไม่ การที่ว่าจะ ไปถึงวันเคียงได้นี่ เราต้อง วิเคราะห์ ทุกอย่างการประเมินทุกอย่าง ก่อนจะไปเคียง เพื่อ ให้มันเกิดความปลอม จริงๆนะครับผม เราจะไม่ยัดเยียดให้มัน ไปแข่งขันนะครับผม เราเองสิ่งที่ทำได้ก็คือ เหมือนที่ผมทำอยู่นะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับผมสำหรับมือใหม่อย่างเรา การประเมินเป็นสิ่งสำคัญเสมอ และสำหรับ โกที่ยังไม่เคยไปเคียงนะครับผมยังไม่เคย สู่สนามการแข่งขัน เราต้อง ไปเป็นแบบนี้แหละครับผม มีโอกาสก็อย่าลืมติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พวกเรากัน เยอะๆนะครับผม มี คำติชมได้ ฝากไว้ใต้คลิปหลังจากการดูทุกครั้งนะครับผม ก็วันนี้ทั้งก็ขอบคุณที่เข้ารับชมกันแล้ว เราก็ กราบสวัสดีกันแล้วนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ